เห็นอะไรข้างหลังไหม น้ำแข็งละลายหมดแล้วค่ะโอ้ยดีใจสุดๆนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนพบกันอีกครั้งกับสาวิตรีนะคะ วันนี้ที่ประเทศแคนาดาเนี่ยบรรยากาศเป็นอะไรที่บรรเจิดมากนะคะ มีคนอยากเข้ากล้องแป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่มีใครจะมีความสุขและร่าเริงไปกว่าลูกสาวอีฉันอีกแล้วนะคะ แดดดีมากนะคะ วันนี้บรรยากาศอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศานะคะ เห็นอะไรข้างหลังไหม น้ำแข็งละลายหมดแล้วค่ะโอ้ยดีใจสุดๆนะคะ น้ำแข็งละลายหมดแล้วเราก็จะเห็นภาพบรรยากาศของทะเลสาบที่สวยงามนะคะ น้ำใสมาก จะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยจะมีคนมาตกปลาด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเห็นไหมข้างหลังอยู่ตรงนู้น มีคนมาตกปลาแล้วนะคะ โอ้ยไคล่าเสียงดังมาก ไคล่าเป็นอะไรที่แบบเสียงดังมาก ตอนนี้นางชอบแย่งเข้ากล้องนะคะ เดี๋ยวสาให้ดูบรรยากาศทะเลสาบดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ก็คือน้ำที่ทะเลสาบนะคะ เป็นไงใสไหมจ๊ะ ใสมากๆเลย ใสมากๆเลย ในทะเลสาบตอนนี้ก็จะมีพวกอ่าเป็ดนะคะ มีห่าน มีลูนนะคะ ลูนไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะแต่มันคล้ายๆกับเป็ดอะแหละ มันจะหาดูยากแต่ว่าช่วงเนี้ยเราเราได้เห็นเขาออกมาหากินนะคะ ใครล่ะคะ เบาๆให้มามี่หน่อยค่ะลูก นาง crazy มาก นางมีความสุขค่ะ ถ้าตัดเสียงของลูกสาวอีฉันออกไปเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่เงียบสงบมากนะคะ <laughs> เห็นว่าตรงนู้นนะคะ เพื่อนบ้านนะคะ ก็ทำบาร์บีคิวกินนะคะ วันนี้เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ฝนจะตกนะคะ บรรยากาศที่ประเทศแคนาดาช่วงนี้ก็จะแบบขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เดี๋ยวแดดออกฝนตกนะคะ อืมไคล่าระวังนะใส่รองเท้ามามี่เดี๋ยวจะสะดุด สะดุดตกน้ำไปมามี่ไม่ช่วยนะเออ หนาวมากเลยนะน้ำอ่ะมามี่จะบอก
Maybe I'm going to win.
โอเค
Too big for me.
เห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ บรรยากาศร้อนแล้วนะคะ ร้อนแล้วนะคะ ยี่สิบสอง องศาตอนนี้ร้อนมากนะคะ แต่งตัวแบบเริ่มเสื้อผ้าน้อยชิ้นนะคะ แล้ว
Yo, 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 yo,
แย่งกล้องตลอดอะ
yo,
นางแย่งกล้องตลอด
yo, yo,
แย่งซีนตลอดนี่
yo,
นี่ เบาๆให้มามี่หน่อยอู้จะบอกว่าเห็นบรรยากาศแบบเนี้ย อย่าคิดว่าน้ำอุ่นนะ อือหือ น้ำเนี่ย ยิ่งกว่าน้ำในตู้เย็นอีก หนาวมากนะคะ ถ้าลงไปตอนเนี้ย จะบอกว่าขนลุกขนฟองขนพองกันเลยทีเดียว น้ำเย็นมากแต่บรรยากาศทั่วไปเนี่ยแบบ มีความสุขมากนะคะ นี่คือซัมเมอร์มาแล้วนะจ๊ะสำหรับคนที่คิดว่าที่แคนาดามีแต่หน้าหนาวอย่างเดียวไม่จริงนะคะซัมเมอร์เนี่ยเป็นอะไรที่แบบสดใสมากนะคะ ธรรมชาติที่เนี่ยสดใสมาก เดี๋ยวจัดการลูกสาวแป๊บหนึ่งไคล่า if you don't quiet I told you quiet please. บางบางทีต้องต้องเล่นบทโหดกับลูกสาวนิดนึงนะคะอ๋อคุณสามีมาแล้วข้างหลังนี้ ไปเอารองเท้าให้ลูกสาวเพราะว่าลูกสาวอยากจะลงไปเล่นน้ำนะคะจะบอกว่าน้ำเนี่ยก็ยังคงเย็น เย็นจริงๆนะคะ คือไม่ลงไปละค่ะ นั่งชิลๆอยู่ที่ท่าน้ำดีกว่านะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ ช่วงซัมเมอร์ที่ประเทศแคนาดาเนี่ย เพราะว่าที่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะธรรมชาติแบบสวยงามมาก คือแบบสวยเวอร์อะสวยเวอร์จริงๆ เดี๋ยวให้ดู โอ้คุณสามีมาแล้ว คุณสามีคะ
สวัสดีครับ
กินไอติม โอ๊ยน่ารักจริงๆเลย ขอบคุณนะคะ
ยินดีครับ
สามีเอาไอศครีมมาให้กิน โอ้ ลูกสาวก็มีไอศครีมกินด้วยเหรอคะลูก Oh my god look at your อืม อืม อืม
Yeah, it's not so cold.
No see I just told them สามีบอกว่าแคนาดาไม่หนาว
Uh-huh.
แคนาดาไม่หนาวใช่ไหมคะ
ไม่หนาวครับ ไม่หนาว
ร้อนมาก
ร้อน
แคนาดาร้อนมาก
ร้อนมากกว่า
ร้อนมากกว่าปกติ
คิดว่า
<laughs>
ไม่ใช่มากมาก but ร้อนก็ดี
ร้อนก็ดี ร้อนดี เพราะว่าวันนี้ในปีที่แล้วเนี่ยบรรยากาศอยู่ที่ประมาณ last year last year
Delicious.
five สามีบอกว่าวันนี้ในปีที่แล้วบรรยากาศที่ประมาณ ห้า องศา แต่ปีนี้นะตอนนี้ ยี่สิบสอง องศา น่ากลัวมากเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนนะคะ ถามว่าอากาศอุ่นดีไหมดี แต่ถ้าคิดถึงเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนเนี่ยคือบรรยากาศมันแบบ สิบห้า องศา มันแตกต่างกัน สิบห้า องศามันค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันนะ แล้วคิดดูถ้า สิบห้า องศาอย่างนี้ไป ทุกๆปีอ่ะ
Where are you going?
มันจะเป็นอะไรที่ประเทศแคนาดาจะไม่เป็นประเทศที่เป็นเมืองหนาวอีกต่อไป มันจะมีแต่หน้าร้อนอย่าง เดียว
That's cold, Kyla.
อืม อร่อย คุณสามีเอา
Come put your feet in this thing.
ไอติมมาให้กิน
Come here.
โอเค วันนี้นะคะก็มาอัปเดต
What's up?
บรรยากาศที่ประเทศแคนาดานะคะ ช่วงนี้เป็นอะไรที่แบบอากาศดีมาก วิวสวยมาก นี่ อิจฉาเลยเซ อิจฉาใช่ไหมรู้เลย อืม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊าย